เธอจะเป็นแฟนฉันได้หรือเปล่า อยากให้สองเรารักกัน มันคงดีฟ้านี้เราจะมีครอบครัวด้วยกัน ไม่ต้องสนคำดูถูก
นักเดินทางเฮสิงคโปร์เล็งเลิกตรวจโควิดทั้งหมดนายคริสตันประธานคณะกรรมการการท่องเที่ยวสิงคโปร์กล่าวในงานสัมมนางานหนึ่งในกรุงมะนิลาของฟิลิปปินส์เมื่อวันอังคาร สิบเก้า เมษายนว่าสิงคโปร์กำลังจะพิจารณาการยกเลิกการตรวจโควิด สิบเก้า ทุกอย่างให้แก่นักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนครบแล้วที่ผ่านมาสิงคโปร์ก็ยกเลิกการตรวจโควิดแก่นักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนแล้วเกือบทุกมาตรการทำให้ขณะนี้เมื่อเดินทางมาถึงที่สนามบินชางงีไม่จำเป็นต้องกักตัวหรือตรวจโควิดเมื่อเดินทางมาถึงแต่ยังต้องตรวจโควิดมาก่อนเข้าประเทศขณะนี้มีหลายประเทศที่ยกเลิกการตรวจโควิด สิบเก้า แล้วก่อนหรือเดินทางถึงประเทศแล้วเช่นสหราชอาณาจักรไอร์แลนด์นอร์เวย์และจอร์แดนเว็บไซต์ที่บริการจองตั๋วเดินทางและที่พักคายัก ดอท คอม ระบุว่ามีมากกว่า สามสิบ ประเทศทั่วโลกในขณะนี้ที่ไม่มีข้อจำกัดใดๆเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า แก่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ส่วนประเทศที่ยังคงมาตรการโควิด สิบเก้า บางส่วนมีด้วยกัน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ประเทศซึ่งมีไทยอยู่ด้วยส่วนอีก สามสิบหก ประเทศยังคงปิดประเทศอยู่